เอาฟ้อน บ่ดำดอกฟ้อน ลา
ฟ้อนก่อนจะฟ้าร้องฟ้อนฟ้อนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์อย่าเฝ้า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 การการที่จะฟ้อนได้มันต้องมีทักษะก่อนดิ พ่อต้องสอนเล่าเห็นบอสังเกตบอเวลาคู่เอกคู่ชาติเพิ่นสอนแดนเซอร์ที่เพิ่นบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดพ่อต้องสอนเล่าสเกินจังหวะ
มันบ่ซ้อมไปกันจักเที่ยเนาะ
เออเอาพ่อต้องให้จังหวะแล้วก่อนั
เอาห นหน้าไปทางพุ่น
โอ้
ทางไหนทางไหน
หันหน้าพุ่น
ย
อันไหนพี่
อ่าก้มลงก้มลง
เออ ก้มลงเนี่ย
เออ โอ้ย ท้าป้อนฮอนเอวพ่อแม่เอาท้านั่นแม่
เอาบ่ เอาเราเก่งแล้วเรื่องท่าเต้น
บ่เป็นดอกกระท่าได้เอะบ่เป็นเลยล่ะ
โอ้เอาลองเบิ่งเสร็จอาจารย์ดนตรีมามันไปได้โลดไปลาสาวหนองคาย
เอาลองเบิ่ง
เนี่ย เอาพอ
ลองมาลองเบิ่ง
เนี่ย
เอาว่าเฮ็ดได้บ่เนี่ย เออเสี่ยวเต้แลนวิ่งเร็วยังดังแป๊บเดียวนี่ทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เอาไหม พ่อ พ่อสีเสียแชมป์บ่ได้พ่อป้อนก็แล้วให้เราป้อนน้ำพ่อมาเดี๋ยวเออ
ยกแชมป์ให้เพิ่นรถเพลงนี้กัน
อาจารย์ขึ้นไหมลาสาวหนองคายไป เนี่ย
โอ้น้องคายเสียดายต้องยอมลาจากคนงามเมืองน้องคายถึงฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคงเมืองน้ำโขงไหลลงเจ้าปักเป็นคนงามน้อยเหลือเจ้าไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำลำจนหรือไรไม่ปรารถนา ขออวยพรให้เจ้าสู่ประตูวิวาห์เจ้าพี่กันน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำฟ้า ถ้ามีหนามีตาถึงดีไปดีแต่ตอนละเกี่ยวของอย่าบ้านบ้านไหนเมืองเมืองเตือรอรักแฟนบ้านไหนแสนมันเกินไปเพื่อเจ้าลืมคนเศร้ากระสินน้ำฟ้าบัวลาเพชรสิมาลูกได้แต่มีที่เป็นดังสัญญาลาลาลา ลาแล้วลาคนเคยรักกันเคยจำนเสียงออดอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราบัดนี้สู่เขาหัวใจเราก็ยอมโกสูงริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวน โอ้ยได้ลาไปยังพ่อแพงกอดรองได้บอดละแขนเขาไปสอนละบอลเอาไปกอยเสียงกอยออดออดว่าสอนคนหัวจะรอจะวางเขาหรือไม่บัดนี้ไกลเคียงตายซะแล้วกลับเมื่อเขียวไปประเทศฝรั่งยังอดีตไปคือดำดังสัน จะพันรับเดือนจะเลือนลำลา ต่อไปนี้นาเหมือนดังฟ้าที่ขาดลม หอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าคืนอยู่ยิงกวดน้ำสาวน้องกายใจดำเอาท้ายรถฉันไปให้สารคามฟ้าร้องกลางฝนก็ตกลำลำถิ่นนี้เคยมาอยู่เป็นประจำบัดนี้มาชอบพระสูสั่งคำโค้งสวนยา เอาคำโค้งมันแนมหนาทั้งน้ำตามง่ายเลยเต็มเขาคนละสายบอลลูกเบิ้มใจเอ่ยแห่งพระวงโบกคือส่งราสาวน้องคายทั้งน้ำตายแต่ละทิมไม่ได้ มันละแสนเจ็บใจ แท้เด้ น้อง
เสียงปรบมือกับท่านผู้บริหารทั้งสองคณะนะพี่น้องครับ โอ้ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อทีมงานป๋าช่วยนะครับ ที่มันนี้ค่อยเบิ้งหน้าขออนุญาตบาดคำพ่อยาวาสันวาสีเถาะเบิ้งไปเบิ้งมาคืองานวันเด็กนี่แหละ
อ่ะครับก็เป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ เพราะว่าก็หาหลายครั้งหลายเทือ
ครับ
ครับตั้งแต่ป๋าช่วยเจหลีเพิ่นได้จากพวกเข้าไปนะครับ
ครับ
ก็ยังมีลูกมีเต่าที่ที่สื่อเจตนารมณ์ของพี่ของน้องจังได้ก็ขอก็ยังขอฝากป๋าช่วยผ้ามวลไปกับพี่กับน้องคือเก่า
ครับ
ว่าที่จัดงานอยู่ใส อ่าไปเล่นเอาคณะได้มาเล่นก็ตามสร้างก็อยากให้พี่น้องให้การสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่ะ
เพื่อให้กำลังใจกับ รุ่นลูกรุ่นหลานที่ได้สืบสานวัฒนธรรมหมอลำของเฮาเพราะว่าป๋าช่วยเป็นผู้นึกผู้ว่าผู้สำคัญที่นำศิลปะพื้นบ้านอีสานนำหมอลำนำนักร้องก็จะเป็นลำซิ่งจากโนเนมป๋าช่วยออกมาก็เกิดมีสื่อมีเสียง
ครับ ครับ
หมอลำจากคนบ่ฮู้จักเอามาทางกรุงเทพเอามาทั่วทางภาคกลาง
ครับ
พี่น้องในการสนับสนุนหมอลำก็ได้มีสื่อมีเสียง
ครับ
ฉะนั้นป๋าช่วยนี่คือบุคลากรบุคคลที่สำคัญที่การส่งเสริมกับศิลปะพื้นบ้านเฮาฉะนั้นพี่น้องกะอย่าลืมกำลังใจกับทายาทของเพลินเพราะว่าจะเป็น
ครับ ครับ
น้องอุ้มหรืออีกหลายๆคนนะครับที่สืบสานห้อยพอห้อยแม่นะครับผม
ครับพ่อดาบสอเชิญเลยครับเอาอีพ่อ
อ้าวดาบซ้อมฮะจะพี่น้องอยากติดตามผลงานการแสดงมืออื่นนี่เล่นไซฮะจะเป็นอย่างนั้นไปเด้
ฮะ
อื่นเล่นไซมืออื่นจำได้บ่เจ้าของเล่นไซ
บ่แม่นหัวหน้าจำบ่ได้แล้ว
เอาไหวพรพี่น้องนะ
บ่เว้าดอกพวกนี้เว้าเว้าหลายแล้วเฮา
น้องพี่น้องครับวันนี้มามวนมา